สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาสองสูตรเทียบชนหลักสิบบนนะครับมาฝากกันนะครับในงวดนี้ ก็จะเป็นชุดที่สามนะครับ กับสองสูตรเทียบชนนะครับหลักสิบบนนะครับชุดนี้เป็นชุดที่สามนะครับ สูตรหลักสิบบนงวดนี้ถ้าใครติดตามทุกสูตรก็จะมีตัวชนนะครับ เอาตามสูตรเลือกคู่คี่แล้วก็ไม่เยอะนะครับงวดนี้ ที่ชนเด่นๆนะครับถ้าตามสูตรนะครับว่ากันไปตามสูตร ก็มีไม่กี่ตัวนะครับงวดนี้ สองสูตรนี้เทียบชนกันแล้วก็ชนกันที่ตัวเดียวนะครับงวดนี้ก็ลองมาวิเคราะห์กันดูนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับสถิติที่เข้ามาจากงวดที่ออก สี่แปดหนึ่ง นะครับเพราะว่าสูตรที่สองนะครับที่จะเอามาเทียบชนเข้ามาจากงวดที่ออก สี่แปดหนึ่ง นะครับสูตรแรกนี่จะเข้ามาก่อนสองงวดนะครับ งวดแรกนี่ชนกันที่เลขแปดตัวเดียวนะครับ หลักสิบบนนะครับเลขแปด ชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับออกห้าเก้าแปด ชนกันที่เลขแปดกับเลขหนึ่งนะครับ เข้ามาที่เลขหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งหก ชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับออกหกเก้าศูนย์ ชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับออกห้าเก้าสาม ชนกันที่เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับออกห้าศูนย์สี่ อันนี้เป็นอดีตนะครับ เป็นสถิติของสูตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่หนึ่งนะครับ งวดแรกนะครับสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปดบวกศูนย์ก็ได้เลขแปดนะครับตัวแรกลบหนึ่งนะครับเหลือเจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบนะครับเอาตัวท้ายก็คือเลขศูนย์ทั้งหมดสี่ตัวนะครับสูตรนี้ ผลรางวัลที่ออกหกศูนย์สามนะครับหลักสิบบนตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์ สาม สอง สี่ ห้า นะครับ กับผลรางวัลที่ออกสอง สอง หกนะครับหลักสิบคือเลขสอง บวกกันแล้วนะครับ เจ็ด หก แปด เก้านะครับออกแปด หนึ่งหลักสิบบนนะครับเลขแปด บวกกันแล้วได้แปดนะครับแปด เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับออกห้า เก้า แปด เลขเก้าเข้ามา บวกกันแล้วนะครับได้เก้า แปด ศูนย์ หนึ่งนะครับ ออกหนึ่ง หนึ่ง หกนะครับเลขหนึ่งเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สองนะครับกับรางวัลที่ออก เก้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่งนะครับกับรางวัลที่ออกห้า เก้า สามนะครับเลขเก้าเข้ามา สามบวกศูนย์บวกห้าเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะครับได้เลขเก้า เก้า แปด ศูนย์ หนึ่งกับรางวัลที่ออกห้า ศูนย์ สี่นะครับเลขศูนย์เข้ามา อันนี้เป็นอดีตนะครับเป็นสถิติที่ผ่านมานะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรนี้เข้ามาแปดงวดนะครับ ของงวดนี้นะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปดตัวแรกนะครับ ลบหนึ่งนะครับเหลือเจ็ด เจ็ดบวกสอง ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งนะครับได้สิบ ตัวท้ายนะครับก็คือเลขศูนย์ หนึ่งกคหกเจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักสิบบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยบนนะครับแล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรนี้เข้ามาทีหลังสองงวดนะครับสถิติของสูตรนี้หกงวดนะครับ งวดแรกแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสามเป็นยี่สิบห้านะครับได้เลขห้า เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้ บวกสามนะครับได้แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง สามตัวห้าแปดหนึ่งนะครับกับผลรางวัลที่ออกสี่แปดหนึ่งนะครับ หลักสิบบนนะครับตัวที่เข้ามาคือ เลขแปด บวกกันแล้วได้สิบสามนะครับสามหกเก้านะครับสามตัวผลรางวัลที่ออกห้าเก้าแปดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้า ห้าแปดหนึ่งนะครับกับรางวัลที่ออกหนึ่งหนึ่งหกนะครับเลขหนึ่งเข้ามา บวกกันแล้วนะครับได้สิบสามนะครับสามหกเก้ากับรางวัลที่ออกหกเก้าศูนย์นะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า บวกกันแล้วได้สิบหกนะครับหกเก้าสองนะครับกับรางวัลที่ออกห้าเก้าสาม เลขเก้าเข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด เพิ่มไปทีละสามแต้มเจ็ดศูนย์สามนะครับสามตัว กับผลรางวัลที่ออกห้าศูนย์สี่นะครับตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์ อันนี้เป็นอดีตนะครับเป็นสถิติของสูตรนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับงวดแรกนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับก็เห็นว่าตัวเลขไม่เยอะนะครับสามตัวถ้าใคร แบบว่าไม่ชอบเอามาชนก็ลองดูนะครับงวดนี้สูตรนี้นะครับ ของงวดนี้หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้านะครับได้เลขเก้า เพิ่มไปสามแต้ม ก็จะเป็นสิบสองนะครับสิบสองเพิ่มสามเป็นสิบห้า สามตัวนะครับเก้าสองห้าหนึ่งกค หกเจ็ด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักหน่วยล่างนะครับตัวแรกบวกด้วยหลักสิบของเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง และก็หลักร้อยของเลขท้ายนะครับ ครั้งที่สอง ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ตัวเดียวที่ชนนะครับ ก็คือเลขเก้านะครับ เลขสองเลขห้าไม่ชนนะครับไม่มีนะครับชนกันที่เลขเก้าตัวเดียว เก้าตัวเดียวเพียวๆนะครับหนึ่งกคหกเจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับก็ ดุลพินิจการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ แต่ว่าบางท่านก็อาจจะ สงสัยนะครับว่าทำไม ลงสูตรเยอะนะครับอันนี้ต้องขออธิบายนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าที่ลงสูตรเยอะก็เพราะว่า เพื่อเป็นข้อมูลนะครับใน ตอนสรุปนะครับถ้าผมไม่ลงข้อมูลให้ดูถ้ามาสรุปเลยเดี๋ยวก็จะหาว่า เอาตัวเลขมาจากไหนนะครับมั่วหรือเปล่านะครับนั่งเทียนมาหรือเปล่านะครับก็ต้องขออธิบายนิดหนึ่งว่าทำไมถึงลงสูตรเยอะนะครับ หรือว่าบางท่านก็บอกถ้าแบบนี้ก็ทำมาสิบสูตรได้ครบสิบตัว จริงๆแล้วไม่มีใครให้เลขถึงสิบตัวครับศูนย์ถึงเก้า หนึ่งถึงสิบไม่มีใครให้อย่างนั้นนะครับ ถ้าจะให้หนึ่งถึงศูนย์ถึงสิบหรือว่าสิบตัวแบบนั้นก็ไม่ต้องมา คิดสูตรให้มันปวดหัวนะครับก็นั่งเขียนเอาเลยครับหนึ่งถึงสิบนะครับ แต่ที่ คิดมาหลายๆสูตรก็เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่า สูตรไหนจะเข้านะครับสูตรไหนจะหลุดเพราะว่าแต่ละสูตรอย่างที่เห็นนะครับที่ลงให้ดูนี่ ทุกสูตรเข้ามาเหมือนกันหมดนะครับย้อนหลังกลับไปนี่เข้ามาเหมือนกันหมดนะครับ แปดสูตรเก้าสูตรสิบสูตรเข้ามาเหมือนกันหมดแต่ปัจจุบันนะครับตัวเลขมันก็แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็จะให้เข้าทุกสูตรมันก็ไม่เป็นไปไม่ได้เพราะว่าตัวเลขบาง สูตรมันก็ไม่ตรงกันนะครับ บาง สูตรก็อาจจะตรงชนกัน ในแนวทางของผมก็จะมาวิเคราะห์จากภาพรวมนะครับว่ามา ดูว่ามีตัวไหนนะครับที่เป็นตัวชนนะครับก็จะเน้นไปที่ตัวชนนะครับ หรือบางทีก็อาจจะใช้สูตรเลือกคู่คี่ประกอบนะครับอย่างชนกันที่เลขสี่กับเลขห้าอย่างนี้ เราก็มาดูสูตรเลือกคู่คี่ประกอบการตัดสินใจไปด้วยนะครับว่าสูตรเลือกคู่คี่ได้เลขคู่หรือเลขคี่นะครับ ถ้าได้เลขคี่เราก็อาจจะให้น้ำหนักหรือว่าเน้นไปที่เลขคี่มากหน่อยนะครับ อันนี้เป็นหลักการนะครับ ก็ไม่ได้บังคับใครให้ต้องเชื่อนะครับตัดสินใจเอานะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับว่า ชอบแบบไหนนะครับส่วนชุดตารางนะครับเดี๋ยวจะ น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับชุดตารางจะลงให้ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ